นี่มันไม่ใช่คานแล้ว
เมื่อกี้คานอะ
เออ นี่มันกระเสือกกระสนแล้ว เออเนี่ยคานแต่แต่แต่ทำไมมันต้อง
ทำไมต้องล้มวะ
ทำไมมันต้องพุ่งอ่ะ
อาจจะเอาจนกว่าจะได้คานนี่แหละโอ้โหมันถลาก่อนเลย โอ้ย
ชอบพุ่ง
จุด เราชอบใจอีกลงแล้วชอบใจ
<laughs> หยิบหยิบจนได้อะ
เดี๋ยวพึ่งนะ มันออกตัวแรงมากเลย
เริ่มหงุดหงิดโมโหแล้วพอแล้วอ้วน เริ่มโมโหแล้ว
เฮ้ยมันขย้ำเลย เฮ้ยชั่วหายไปแล้ว หายไปแล้ว เฮ้ย ตก
ปล่อยสิปล่อยปล่อย เดี๋ยวให้ไม้ถือไปนะเดี๋ยวก็ทิ่มคอทิ่มตาเรา เอาโดเรมอนไปไหม ชอบเล่นโดเรมอน
ไม่ทันละ
พลอย บ๊ายบาย มัน มันมืดอ่ะ